สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัว อันเนี้ย มันก็มีหลายจุดหลายที่นะครับที่จะให้ดู ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปดูแค่เส้นสมองอย่างเดียวนะครับ มีการกล่าวไว้ว่าดูที่เส้นสมองต้องแตกเป็นง่ามเป็นกรวยอย่างเดียวมันไม่พอครับนะ เหมือนกับคนหน้าตาดีหน้าตาสวยหน้าตาหล่อ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะนิสัยดีเหมือนหน้าตานะ นั่นแหละมันเลยองค์ประกอบมันก็ต้องดูได้หลายอย่างประกอบกันเหมือนกันเหมือนกับลายมือนั่นแหละครับ ดูยังไงเส้นไหนไปยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ ครับถ้าพูดตามหลักความจริงแล้วเนี่ย การที่จะดูคนที่แก้ปัญหาเก่งเป็นเนี่ยนะครับมันไม่ได้ดูแค่เส้นในมืออย่างเดียวนะมันก็ต้องดูทั้งรูปทรงมือลักษณะมือ นิ้วมือเส้นสมอง เส้นสภาวะอารมณ์จิตใจด้วยนะที่บางคนกล่าวไว้ว่าปลายเส้นสมองเนี่ย จะต้องแตกเป็นง่ามแบบนี้บ้างละนะ เป็นง่ามเป็นกลวยอย่างเงี้ย ถึงจะดีนะว่าอย่างนั้นนะมันก็มีส่วนครับอันนั้นมันก็มีส่วนถูกแต่ว่ามันยังถูกไม่หมดนะ มันยังถูกไม่หมดทำไมจึงว่าถูกไม่หมดมือของจริงๆเนี่ย แต่พูดตามจริงแล้ว คนที่แก้ปัญหา เป็นเนี่ยนะ มันต้องดูที่ว่าเขาทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอยู่ถ้าชีวิตทั้งชีวิตของคนคนนั้นน่ะ มันอยู่กับการแก้ปัญหาเนี่ย มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นมือลักษณะรูปทรง เส้นสมองต้องแตกเป็นกรวยเสมอหรอก คุณดูอย่างมือเนี่ยมือตัวอย่างเนี่ยนะครับมันมีไหมเนี่ยไอ้เส้นที่ว่า เส้นสมองที่บอกว่าจะต้องแตกเป็นลักษณะเป็น กรวยหรือเป็นปากซ่อมออกมาลักษณะแบบนี้นะ มือนี้ไม่มี นี่แหละมือนี้แหละมือแก้ปัญหา เป็นนักแก้ปัญหาเก่งตัวยงของบริษัทหนึ่งเลยนะประจำอยู่ภาคพื้น ตะวันออกเฉียงเหนือนี่แหละคนนี้มีปัญหาอะไรต้องเรียกใช้คนนี้ไปแก้ยอดขายตก คนนี้คือเป็นตัวเข้าไปเคลียร์ไปแก้ปัญหายอดขายดีขึ้น เนี่ยดูมือนี้นะ มันมีไหมเนี่ยลักษณะไอ้เด่นๆที่ว่าเส้นสมองต้องแตกเป็น ปากซ่อมปากกลวยเส้นชีวิตอะไรต้องสวยนะเส้นพุทธต้องสวยอะไรพวกนี้ อันนั้นมันไม่จริงมันไม่เสมอไปมันมโนภาพไปเองนะ เพราะความเป็นจริงแล้วมันต้องดูที่ว่าเขาคนนั้นน่ะทำอะไรทำงานแบบไหนเนี่ย นั่นแหละคือตัวความเป็นจริงมันจะบ่งว่าเก่งหรือไม่เก่งถ้าเกิดมาเนี่ยคนนี้เรียนจบมาปุ๊บ เขาก็ทำงาน อยู่ในฝ่ายลักษณะที่ว่าต้องติดต่อลูกค้าร่วมกับคนอื่นๆเนี่ยทักษะ ความสามารถประสบการณ์มันจะสอนเอง นะมันจะสอนเองและ ถ้าเอาจริงๆตามมือเนี่ยนะ มันจะต้องได้ลักษณะที่ว่าเนี่ยข้อดีของมือนี้เนี่ยดูจากเส้นสมองมาอย่างนี้แล้วใช่ไหม แม่มันจะมีเส้นตัวนี้ฉีกขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้แหละมันคือเส้นวาสนาที่เกิดจากเส้นสมองเนี่ย มันนี่แหละคือจุดดี คือเป็นคนที่ต้องใช้สมองในการแก้ไขปัญหาเรื่องงานเลยแก้ปัญหาเก่งแล้วนี่คือตัวหนึ่งนะ สอง นี่คืออีกจุดหนึ่งมันจะเป็นลักษณะเหมือน เส้นที่เกิดจากจุดนี้เข้าหาเนินอาทิตย์มันคือความคิดสร้างสรรค์จินตนาการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเปิดรับ การยอมรับการเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามันเกี่ยวกับ เนินอาทิตย์เนี่ยมันจะมาลักษณะสร้างสรรค์ได้ เสามันคือความเก่าความ เก็บความเก่าความประสบการณ์เนี่ย ความละเอียดความรอบคอบอะไรพวกเนี้ย เห็นไหมถ้าเส้นสมองมันแตกลักษณะชี้ขึ้นเนี่ย มันไม่ผิดชี้เข้าเนินไหนมันก็จะบวกความหมายของเนินนั้นเข้ามาร่วมด้วยเสมอ และมือนี้ก็ยังมีจุดดีอีกตัวหนึ่งก็คือเนี่ยลักษณะนิ้วมือ มือเป็นมือนักคิดมือลักษณะเป็นปล้องเป็นปล้องมือนักคิดมือบางแผนนะครับ มือนี้ไม่ได้สวยเอาซะเลยแหละนะแต่เขากับแก้ปัญหา เก่งเป็น บริษัทพยายามยัดเยียดตำแหน่งผู้จัดการให้ไม่เอา เพราะว่าตำแหน่งที่แกอยู่เนี่ยเงินมันก็สูงเท่าๆกันกับผู้จัดการนั่นแหละ ถ้ารับตำแหน่งผู้จัดการมาเนี่ยก็คืองานมันเยอะกว่าเดิมไง แต่ว่าตำแหน่งที่อยู่เนี่ย เป็นหัวหน้าเป็นระดับในแถวภาคอีสานเนี่ยคนนี้แหละ ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วตำแหน่งงานแต่ว่าไม่เอา มันคือหัวโขน มันหนักงานหนักเกินไป บางคนอาจจะเอาแต่ทำไมคนนี้ไม่เอาให้ดูที่เส้นใจแล้วกันนะ แล้วก็เส้นอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยมือเนี่ยเป็นมือลักษณะมือด้วย มือไม่หนาไม่อูมความอยากความต้องการมันก็เลยไม่ได้มากมายเอาพอดีพองามเอาเท่าที่ ตัวเองรับไหวนะเพราะงานที่แกทำมันเป็นงานที่ต้องใช้สมองเครียดเยอะ นะมันเป็นงานที่ค่อนข้างเครียดเนี่ยดูอย่างตัวอย่างมือนี้มันไม่เข้าองค์ประกอบที่ว่ามือต้องสวยเส้นต้องสวยอะไรอย่างนั้นนะ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
อย่างมือนี้ก็เป็นมือของคนที่ทำธุรกิจอันนี้ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเหมือนกัน มันจะเข้าลักษณะรูปเส้นสวยเนี่ยเส้นสมองลากมานี่นะครับสวยคมมานี่นะ แล้วก็จะแตกเป็นลักษณะอย่างนี้ออกเนี่ยเป็นแตกเป็นปากซ่อมออกมาลักษณะอย่างนี้อยู่นะและลักษณะรูปทรงมือนะมือยาวด้วยนะเนี่ยมือยาวก็เป็นมือของคนที่ใช้สมองทำงานมือผู้บริหาร อันนี้ก็กลมด้วยนะยาวกลมเนี่ย คือลักษณะรูปทรงมือที่มันยาวก็คือมือนักคิดนักใช้สมองอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นะถ้าตัวเส้นมันเข้ามาดีมันเสริมนะ มันก็คือดีเพิ่มเข้าไปอีก และที่สำคัญนะหลักการดูเนี่ยมันต้องว่าดูที่เส้นสมองนะใช่ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเส้นพุธเนินพุธดีไหมเนี่ย นะครับเส้นพุธเนินพุธดีมันก็คือส่งเสริมด้านสติปัญญาการวางแผนด้วยและเนินอื่นๆด้วยแหละไม่ได้เกี่ยวกับว่าเนินพุธหรอกทุกเนินมันต้องอิ่มมันต้องดีเสมอกัน อย่างมือนี้เนี่ย ถือว่าเต็มดีทุกเนินนะเส้นที่มันเกี่ยวเหมือนกันอีกก็คือตัวนี้ ใครที่มีเส้นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เส้นที่มันเป็นเส้นอุปถัมภ์ข้างๆตัวนี้ข้างในเส้นชีวิตมาแล้วยาวเข้าถึงเนินพฤหัสลักษณะเหมือนมือตัวอย่างนี่นะครับ อันนี้เก่งเพราะเนินพฤหัสมันคือความรู้สติปัญญาการเรียนรู้มันคือปัญญา มันก็เลยได้รับพลังจากตัวนี้เข้ามาเนี่ย นะมันมาควบคู่กับเส้นชีวิตเนี่ยทำอะไรมันเลยต้องรอบคอบ ในการทำงานในการวางแผนเพราะเส้นตัวนี้มันจะเรียกอย่างนึงก็มือถ้าอยู่มือขวานะมันจะเป็นเส้นวางแผนนะครับ และมือนี้ ไม่อีกลักษณะหนึ่งอีกลักษณะหนึ่งก็คือบอกว่าจะต้องมี ลักษณะของคนที่เนี่ยเส้นลักษณะ เส้นใจแตกหางศรบ้างเงี้ยนะจะเป็นคนที่วางแผนอันนี้ก็มีส่วนอย่างมือตัวอย่างที่ยกมาเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ไม่มีเขาก็แก้ปัญหาเก่งนะครับเนี่ยอีกมือหนึ่งเนี่ยมือนี้ก็เป็นมือนักแก้ปัญหาของบริษัทหนึ่งเล็กๆเหมือนกัน เนี่ยสังเกตดูตรงปลายเส้นสมองเนี่ยนะมันก็จะแตกเป็น กลวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยจุดที่มันแตกเนี่ยมันแตกเนินไหนบริเวณไหนมันก็จะบวกความหมายของตัวนั้นเข้ามาด้วยนะอย่างมือนี้นี่จุดที่มันแตกนี่มาลักษณะอย่างนี้นะครับ มันอยู่ใต้เนินอาทิตย์มันก็คือความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่ม ในการแก้ปัญหาก็เก่งอันนั้นก็ใช่ถ้ามันแตกใต้บริเวณที่เนินเสาลักษณะอย่างนี้นะเนี่ยครับบางคนอาจจะแตกแบบนี้อยู่ใต้เนินอาทิตย์นี่ก็ถือว่าดีแต่บางคนเนี่ย มีมาแตกอยู่ตรงปลายๆก็มีนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็มีเนี่ยสมมติว่าเป็นเนี่ยเป็นเส้นสมองลากมาเส้นเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงปลายก็จะมาแตกออกอีกทีหนึ่งตรงใต้บริเวณเนินพุธนะ สมมติว่าแตกออกมาลักษณะก็จะบวกความหมายของเนินพุธเข้ามาอีกทีหนึ่งนะแตกเนินไหนบวกความหมายของเนินนั้น นะครับมันจะแตกอยู่เนิน เนี่ยเนินพุธก็บวกความหมายของตัวพุธ ถ้าแตกอยู่บริเวณของใต้เนินอาทิตย์มันก็จะบวกความหมายของเนินอาทิตย์เข้ามาอีกถ้ามันอยู่ใต้บริเวณเนินเสาร์มันก็จะบวกความหมายของเสาเข้ามาอีก นะมันเนี่ยแหละในรายละเอียดมันไม่ได้ดูแค่ว่าจะต้องเส้นสมองเป็น ปากส้อมอย่างเดียวอันนั้นบอกเลยว่าไม่สมบูรณ์ไม่ perfect คือเนี่ยแหละคือลักษณะที่ว่าจะดู มือคนที่แก้ปัญหา เก่งหรือไม่เก่งเป็นหรือไม่เป็นมันไม่ได้ดูแค่เส้นอย่างเดียว ไม่ได้ดูแค่เส้นสมองจะแตกเป็นปากส้อมปากเส้มอะไรอย่างเดียวนะครับ มันดูทุกเนินแล้วก็ มาดูที่ตัวเส้นสมอง และที่สำคัญ มีอยู่วิธีหนึ่งดูยังไงก็ไม่ผิดก็คือดูความเป็นจริงของคนคนนั้น เขาทำงานแบบไหนอยู่ในลักษณะยังไง ตัวนั้นแหละมันคือตัวที่ไม่ผิดเหมือนอย่างมือตัวอย่างนี้ ที่ยกมาให้ดูเนี่ยนะครับ มือนี้องค์ประกอบไม่เข้าตามตำราแต่ทำไมถึงแก้ปัญหาเก่งเป็นล่ะ เพราะเขาอยู่กับปัญหามาตลอดเขามีทักษะเขามีความชำนาญการ มันก็เก่งได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเส้นอย่างนั้นอย่างนี้เสมอไปนะครับขึ้นอยู่กับทักษะความสามารถของคนในการเรียนรู้ของคนการใส่ใจของคนคนนั้น มันก็คือปัจจัยที่จะมาเพิ่มมาลดมาบั่นทอน เพราะเส้นทุกเส้นไม่ว่าจะมือซ้ายหรือมือขวามันเป็นแค่โอกาสเท่านั้น นะมันเป็นโอกาสบอกว่าจะฉลาดนะจะวางแผนเก่งนะแต่วันวันหนึ่งไม่เคยคิดไม่เคยทำอะไรเนี่ยเกิดมามีแต่คนหาไว้ให้ประเคนไว้ให้เนี่ย แล้วมันจะทำอะไรเป็นไหมเส้นในมือสวยๆนะไม่ทำมันก็ทำไม่เป็นบางคนทำไมล้มเหลวในชีวิตส่วนตัวบางคน สอบไม่ผ่านในเรื่องของ ประสบการณ์ชีวิตการทำงาน เพราะทักษะ การเข้าไปเกี่ยวข้องแต่ละอย่างของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน จะเอาเส้นดึงเส้นเดียวไปตัดสินว่าฉลาดกว่าคนนั้นฉลาดกว่าคนนี้มีเส้นตรงนั้นตรงนี้ แตกเป็นหางศรหางนั่นหางนี่มันไม่จริงเสมอไปนะครับ มันต้องดูรวมๆดูความเป็นจริงของคนนั่นแหละแน่ที่สุดก็เลยเอามานำเสนอให้ดูว่า ทุกอย่างมันมีค่าที่ผันแปรปรับลดปรับเพิ่มได้คือคน เส้นมันเป็นแค่โอกาสว่าจะดีแบบนั้นจะดีแบบนี้จะเสียอย่างนั้นเสียอย่างนี้ มันเป็นแค่โอกาสเท่านั้น แต่คนต่างหากคือเป็นผู้กระทำให้มันจะจริงหรือไม่จริงนะครับเส้นเสาจะสวยเส้นอาทิตย์จะสวยจะแตกวิกตอรี่ขึ้นมามันก็เป็นแค่จุดเสริมเท่านั้นเองถ้าเอาตามหลักจริงๆก็คือ เส้นสมองอย่างน้อยก็อยากให้มัน มีเกาะมีอะไรมาทับมาติด และเส้นมันก็ต้องคมปลายแหลมคมถ้าอะไรแตกเป็นง่ามด้วยก็ดีนะเส้นใจก็ต้องสวยด้วย ทำไมไปเกี่ยวอะไรกับเส้นใจอ้าวถ้าใจไม่มั่นคงเจอปัญหามันก็ท้อสิ ถ้าใจเป็นชำรุดใจเป็นเกาะใจขาดใจซ้อนเนี่ยเจอปัญหามันก็ใจฝ่อแล้วนะเจอปัญหามันก็ใจฝ่อทันทีนะใจก็สำคัญนะใจเป็นนายกายเป็นบ่าวอย่าลืมว่า มันก็เลยต้องดูประกอบด้วยเหมือนกัน นะครับเนินในมือเนี่ยก็ต้องสวยโดยเฉพาะเนินพุทธเนินอะไรพวกนี้ต้องมีเส้นลักษณะเหมือนมือในตัวอย่างเนี่ยเส้นวางแผนก็ต้องมีด้วยนะครับแล้วก็คือที่พูดมาเนี่ยก็คือให้เป็นหลัก ในการจับสังเกตเอาเองนะครับ ที่อยากบอกว่าก็คืออย่าไปดูแค่เส้นสมองเส้นหนึ่งเส้นเดียวแบบนั้น ต่อให้มันจะแตกเป็นกลวยเป็นปากซ่องสวยแค่ไหนเนี่ย ถ้าคนทำอะไรไม่เป็นมันก็คือไม่เป็นโอเคนะครับหวังว่าคงรู้หลักในการจับนำไปใช้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ